ผู้จัด นะครับในการถ่ายทอดสดได้โอเค นะครับช่องใหม่ นี่ครับ ไลฟ์สดค่าเวลาหน่อย นะครับสวัสดีครับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับในช่องนะครับสถานปฏิบัติธรรมอริยมุนีนะครับ นะครับแม่ลุงทิพย์ถูกต้องไหม ผมถึงบอกไงครับถ้าพวกคุณมีศีลมีธรรมกันจริงๆอะนะ นะครับคุณเป็นคนดีกันจริงๆอะคุณไม่มานั่งด่าหรือไม่มานั่งวิจารณ์ครอบครัวคนอื่นเขาหรอกครับ นะครับคุณจะมาเอาอย่างพวกผมเหรอไม่ได้นะครับพวกผมอะนะครับทำงานกันอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เนิ่น นะครับพวกคุณมาจากรูไหนอะ มาถึงปุ๊บตูมก็ใส่ด่าเขาเลยวิจารณ์เขาเลยแถมยังอ้างว่าเคยเป็น เอฟ ซี สนับสนุนนู่นนี่นั่น นะครับต่างๆนานาเอาแม่ใส่รับเอาเวจีก่อนเลยคนแรกปึ้งนี่เอาไปก่อนเลยนะครับกุญแจ นะครับปั้งนะครับคนแรก นะครับช่องใหม่ นะครับมีคนอยู่ประมาณสองร้อยขาดอีกแปดร้อยคนได้ช่องใหม่ นะครับช่องนี้เอาไว้สำหรับใช้นะครับใน งาน นะครับ แม่ดวงจันทร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ไหม นะครับแม่ดวงจันทร์นะผมจำได้แล้ว นะครับแม่ดวงจันทร์ อืมแม่ดวงจันทร์ นะครับ นะครับผู้ก่อตั้งช่อง อันนี้แม่อะไรเนี่ย อ่านชื่อไม่ออก นี่แหละครับ ผมถึงบอกไงครับผมนั่งบรรยายได้ทั้งวันนะครับเรื่องราวต่างๆอะไรกัน นะครับคุณแม่ละไมมีอยู่แล้ว นะครับหกคน เอ่อคุณแม่ดวงใจแหมเรียกท่านดวงจันทร์อ่ะแม่ลาเต้สิบเจ็ดมาแล้วนะครับแม่ลาเต้สิบเจ็ด พี่ต้า นะครับฝากแชร์เข้าไปในช่องชุมชนแชร์ไป เฟซบุ๊ก ได้หมดนะ นะครับแม่นิพาพรสวัสดีจ้าแม่อาลีนะครับแม่นกสวัสดีครับ นะครับทุกคนรู้แล้วเนาะนะครับเรื่องเกี่ยวกับการขอความอนุเคราะห์นะครับไปยัง เอฟ ซี ทุกคนนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการสร้างศาลา นะครับ นะครับเหลืออีกนิดหน่อยนะครับตอนนี้ผมกำลังขายทองคำนะครับ นะครับเผื่อจะได้นะครับนิดๆหน่อยๆพอได้ช่วย ใช่ฮะนะครับแม่บุญชูสวัสดีครับ นะครับสิบท่านแล้ว นี่ขนาดไม่มีปักเนี่ยนะครับ นะครับก็ดูครับว่าเขาจะเล่นอะไรกันอีก นะครับจำไว้นะครับคนพวกนี้นะครับถ้าไม่พูดเรื่องสาวิตรีเนี่ยนะครับก็ไม่มีคนดู จะไปพูดเรื่องลุงพลก็พูดไม่ได้ พูดไม่ได้เพราะอะไรครับลุงพลไม่เอา นะครับลุงพลไม่เอาเลยชุดหีทะเลทรายนี่ไม่เอาเลยเพราะเคยด่าเขาไว้เยอะนะครับไม่รู้จักเขาเลยนะครับไปด่าเขาเสียเสียหายนะครับแล้วแถมตัดคลิปออกไปนะครับไปบี้เขาการเป็นอยู่ของเขา ใครจะเอางูพิษนะครับไปไว้ในที่ถูกต้องไหมเหมือนไอ้เฮียตือเนี่ยงูพิษ นะครับผมจะบอกให้เลยเอาไปไว้มีแต่ความชิบหาย ใครจะเอาไปไว้ไม่มีหรอก นะครับตอนนี้ยังเลี้ยงแค่พวกแมวเซา นะครับ นะครับแม่น้ำฝนสวัสดีครับ ใช่ครับผมฟังฮะ แต่มันเป็นเรื่องของเขาไง นะครับผมไม่ยุ่ง นะครับรู้อย่างเดียวว่าได้แต่ชี้แจงว่าเขาผิด ใช่ครับแม่เขาแนะนำมาแม่เจี๊ยบมาแล้ว แม่เจี๊ยบก่อนปึ้ง นะครับแม่จันทนา นะครับมากันแล้ว นะครับกด subscribe ไว้ครับขาดอีกแปดร้อยคน นะครับสี่สหาย นะครับไม่มีครับนะครับไอ้ตื้อนี่ไม่เอาไอ้แคะนี่ไม่เอานะครับลุงพลป้าแตนประกาศชัดเจนไม่ใช่ว่ารังเกียจนะแต่ไม่เอาพวกนี้เป็นงูพิษรู้อะไรขึ้นมาพอไม่ถูกใจมันเอาเขามาแฉ จำไว้เลยครับคนประเภทพวกนี้คบไม่ได้ นะครับจำไว้เลยนะก็เหมือนกับยายรอนน่ะนะครับยายรอนพอให้เงินไปสนับสนุนมันก็ว่าเขาดี นะครับลองไม่ถูกใจดูเดยายรอนก็ยายรอนเหอะหีถลอกเหมือนกันเนี่ย นะครับจริงไหมอ่ะ เออถูกต้องปะล่ะวันไหนเกิดขัดใจขึ้นมาเอ้ยน้องอย่างนี้ไม่ถูกโดนเลย นะครับอืมโดนเลยนะครับ โอ้โธ่ล้านเอาบาทเดียว นะครับแม่ละไมมา
ไปไปหน่อยพร้อม โอ้ยนี่เลย
นะครับไม่เจอหรอกครับนะครับไม่เจอ นะครับต้องปักไว้นะครับเนี่ยต้องปักไว้ นะครับไม่มีครับมันปักไม่ได้แนวตั้งนะครับต้องแนวนอน นะครับเพราะฉะนั้นจะหาเจอก็เฉพาะคนที่พิมพ์ขึ้นไปว่าสถานปฏิบัติธรรมอริยมุนีนะครับจะเจอครับส สถานปฏิบัติธรรมอริยมุนีนะครับจะเป็นรูปผมอะใส่เสื้อสีเหลืองของช่องสาม ขึ้นช่องสาม นะครับแม่ตุ๋ยบังกะเลียมาแล้วเจออีกแล้วนะครับแม่ตุ๋ยมาแล้ว ผมเกลียดที่สุดคือคนนะครับทำร้ายกันลับหลัง นะครับพวกเหี้ยพวกนี้คบไม่ได้ครับแม่จำไว้เลยไม่ว่าใครก็แล้วแต่ โกรธเราทำร้ายเราลับหลังคนพวกนี้คบไม่ได้ นี่ไงนี่ไงนี่ไงแม่มาแล้วเนี่ยครับเนี่ยอย่างนี้ปักได้แต่ผมเอามาปักไม่ได้ได้ป่าวะเดี๋ยวลองดูนะ อุ้ยไม่ได้ นี่ครับเดี๋ยวลองดูก่อน อ่าได้ไหม ปักแทนได้ไหมเอ้ยได้เว้ยปักแทนได้เว้ย นะครับปักแทนได้เว้ยนะครับอ่าทุกคนกดเข้าไปเลยฮะนะครับกดไปที่ปักหมุด นะครับ นะครับพี่ต้ามาแล้ว นะครับ คืออย่างนี้ครับแม่นะครับแม่สมพร ทุกคนอ่ะผมก็อยากให้ออกมาตอบโต้แต่ คือความหมายคือออกตอบมาตอบออกมาตอบโต้เพื่ออะไรอ่ะ ใช่ไหม นะครับมันไม่มีสิ้นสุด นะครับนานๆออกมาพูดทีได้ นะครับแต่ถ้าตอบโต้กันทุกวันเนี่ย นะครับมันเป็นอะไรที่ไร้สาระ เข้าใจไหมฮะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวเขาอยู่ในประเด็นนะครับการวางตัวอยู่ในสังคมการทำอะไรต้องระวัง นะครับผมจะบอกให้นะครับเดี๋ยววันที่แม่สานะครับย้ายนะครับออกมาปุ๊บตูมเนี่ยชีวิตจะดีขึ้น นะ และผมบอกให้นะ มีเซอร์ไพรส์ นะครับเพราะผมเคยคุยกับแม่ไว้แล้ว นะครับนี่ นะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับย้ายมาอยู่นะครับกับหัวหน้า นะครับไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับมีหน้าที่ช่วยเหลือสังคม ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ นะครับถึงเวลางานนะครับก็มีเกียรติมีหน้าตาในสังคมดีกว่านี้ด้วย นะครับไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรและลักษณะคุณลักษณะของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้วยทางอารมณ์ นะครับด้วยความคิดนะครับเขาเหมาะนะครับกับตำแหน่งนะครับผมจะบอกให้ดูอย่างผมดิ นะครับ เดี๋ยวดูครับผมรอวันที่เขาย้ายออกจากที่นั่น นะครับ มีเซอร์ไพรส์เอาแบบว่าทุกคน F ทรง เอฟ ซี นี่ยิ้มแป้นเลยบอกว่าโอ้โหมาไกล นะครับแล้วก็ไม่ต้องเหนื่อยด้วยวันวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกสดิ้งจบ ทำมาหากินถึงเวลาไปช่วยสังคมไป นะครับ เพื่อนน่ะนะครับแนะนำกันไปในทางที่ดีนะครับอย่าแนะนำกันไปในทางชั่ว ใช่ครับเนี่ยอย่าแนะนำกันไปในทางชั่วสวัสดีครับแม่เอ็ม ถูกต้องไหม เออ เนี่ยครับสวัสดีครับแม่พรทิพย์ ว่าเพื่อนยังไงน่าคบกว่าอ่ะผมถามแค่นี้พอ เนี่ยใครดีกว่ากันนะ ใช่ไหม ดูหลังเดดูแอลเดี๋ยวพวกผมเลวกันมาก่อน นะครับแต่เพื่อนทุกคนแนะนำกันไปในทางที่ดีถ้าไม่ถึงเวลาปะทะอย่าปะทะ นะครับเอาให้มันสุดก่อนแล้วค่อยบวกกับมันเลย นะครับคุณแม่อุบลวันสวัสดีจ้ะ นะครับเพื่อนกันต้องแนะนำไปในทางที่ดีต่อกัน นะครับไม่ใช่ไปยุให้กันเกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้แทนตัวเอง ไม่รู้เลยครับอะไรผมไม่เข้าใจความแล้วใน แล้วในจะได้เข้านะครับ คุกไหมปู่ไม่รู้เลยครับผมไม่เข้าใจความหมาย นะครับแม่มาลีสวัสดีครับ นะครับกดนะครับกด subscribe ได้เลยนะครับ พี่ธนูสวัสดีครับ ผมถึงบอกไงครับช่วยเพื่อนนะช่วยให้สุด นะครับ ไม่พาเพื่อนนะครับไปในทางที่ไม่ดี อ๋อไม่เหลือครับนะครับติดแน่นอนฮะ นะครับติดแน่นอน จะน้อยจะมากขึ้นอยู่ที่บุญกุศล นะครับขึ้นอยู่ที่บุญกุศลครับ ถ้าถามว่าลุงพลติดไหมติดแน่นอนฮะ นะครับขึ้นอยู่ที่บุญกุศลว่าจะหนักจะน้อยนะครับจะเบาขนาดไหนแค่นั้นเอง นะครับ นะครับตัวเขาเองเขาก็รู้นะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้ทุกวันนี้ที่ดื้อแพ่งขึ้นไปเพราะอะไรครับ นะครับชะลอเวลานะครับเพื่อให้สร้างนะครับบ้านของตัวเองอย่างน้อยเข้าไปอยู่ที่นั่นสักสิบปียี่สิบปีออกมาก็ยังมีสิทธิ์ที่จะฟื้นตัวได้ นะครับถูกต้องไหมเออภรรยาลูกก็ยังอยู่สบาย นะครับไม่เสียดายครับคุ้มนะครับกับติดคุกครั้งนี้ผมถามว่าถ้าสมมุติผมเป็นลุงพลผมบอกให้คุ้มครับ สบายเลย นะครับ มูลค่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านร้อยล้านนะอย่าทำเป็นเล่นนะเออ นะครับคุ้มไหมติดคุกแค่สิบปีนะครับได้ที่ดินได้บ้านนะครับได้รถได้ทุกอย่าง นะครับมีจำเลยที่ไหนทำได้มั่งในประเทศไทย เอามาให้ดูหน่อย คุ้มไหม นะครับ คดีนี้ติดคุกเต็มที่ไม่เกินสิบกว่าปีเอง นะครับลดวลทลดอภัยจบแล้วนะครับไม่ได้ติดยืดยาว ไม่ได้แล้วครับ ถ้าศาลสั่งกักขังจบแล้วครับ นะครับประกันตัวก็ไม่ได้ครับไม่ได้เกี่ยวกับการคัดค้านนะการที่ศาลสั่งกักขังเลยเนี่ยไม่ได้เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวกับการประกันตัวคือศาลเล็งเห็นแล้วว่ามันจะมีแต่ความวุ่นวาย นะครับเนี่ยไปสู้ต่อฎีกาข้างใน นะครับและคดีทุกคดีในประเทศไทยร้อยละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อศาลชั้นอุทธรณ์ยืนการตามศาลชั้นต้นน้อยมากครับที่จะยื่นประกันฎีกาได้ถ้าประกันได้ก็ต้องใช้เงินหลักทรัพย์สูงมาก เพราะใครจะรับประกันน่ะศาลกล้ารับประกันเหรอว่าเขาจะหนีไม่หนี ใช่ไหมล่ะ หนีไปเท่าไหร่คุณคิดเอาแค่นี้นะหนีไปคุณหนีไปสามสิบห้าปี นะครับสิ้นสุดทางคดีอาญา นะครับหนีไปสามสิบห้าปี นะครับใครจะรับผิดชอบ อืมถามแค่นี้แล้วโอกาสหนีมีไหมมีนะครับมุกดาหารอยู่ในเขตชายแดน นะครับ ใช่ครับเขาถึงพยายามหาเงินทุกทางใช่ครับและผมก็สนับสนุนนะเพราะผมถือว่าเขาก็ไม่ได้หลอกใคร นะครับเขาไม่ได้หลอกใครนี่นะครับ ใช่ครับ นะครับกดกระดิ่งดำด้วยนะครับให้มันเป็นสีดำนะครับเรียกว่าติดตามตลอด ผมถึงถามไงครับเอานักกฎหมายทั้งประเทศมานั่งคุยกันก็ได้ นะครับ รอดทางไหนถือว่าช่วยตาพลได้ด้วยเลยนะ เออหาทางรอดให้แกหน่อย นะครับหลักฐานวัตถุพยานประจักษ์พยานในในในที่เกิดเหตุ นะครับทุกอย่างมันมีครบหมดแล้ว และสิ่งสำคัญมันมีก็ไม่ใช่ปัญหาอันนั้นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นตรงที่ว่ามันหาอะไรไปหักล้างหลักฐานกับพยานบุคคลไม่ได้ พยานบุคคล ในที่เกิดเหตุพยานบุคคลสิ่งแวดล้อมมันมีครบหมดเลยผู้เชี่ยวชาญครบหมด นะครับ เจ้าตัวไหนอะไปหักล้างมันไม่มีอะ อ้าวแม่สกาโมโต้มาแล้ว ยากล้องมาแล้ว นะครับเป็นช่องบุกเบิก นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เป็นกุญแจเนี่ยนะครับคือคนที่บุกเบิกช่องมานะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปตกใจ นะครับอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่เกิดช่องช่องนี้ยังสร้างรายได้ไม่ได้ นะครับเล่นค่าเวลาค่าชั่วโมงไป นะครับเป็นเลยคนเดียวในโลกนะครับที่มีอัตราโทษหนักแล้วรวย <laughs> ใช่ จากคนธรรมดาไม่มีบ้านนะครับมีไม่มีฝาบ้าน จนมีบ้านหลังแรกเสร็จจนมามีที่อีกที่หนึ่งมาสร้างบ้านอีก นะครับทำได้ทุกอย่างอ่ะในประเทศไทยนี้มีแค่คนเดียวซึ่งจะต้องขึ้นไว้ในเกนเนตบุ๊กนะครับอืมนะครับผมจะบอกให้เลยแล้วลุงพลผมเนี่ยจะกลายเป็นตำนาน นะครับออกมาจากคุกนะเดี๋ยวผมพาไปดังเลย นะครับนี่แต่ต้องกล้าแสดงนะต้องกล้าเล่น นะครับแม่วรตินนะครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมปักหมุดให้แกก่อน นะครับใส่กุญแจให้แกก่อนฟึบ นะครับแม่วิไลชูสำโรง โอเคเรียบร้อย นะครับแม่กีรตินะครับแม่ฝน ยู เอส มาแล้ว นะครับผู้ก่อตั้งกำเนิดช่อง นะครับสถานปฏิบัติธรรม
ว่าเอายังไม่ไปได้ยัง
นะครับอะไรเนี่ยตุ๋ยตื่นสตินี่คือใครอ่ะ อวตารร้อยอวตารจริงๆน่ากลัว <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมตุ๋ยไหม นะครับใช่ไหมตุ๋ยไหม แม่รวยแบบนี้แม่เอาลูกมาทำรวยเลยนะครับ อ๋อใช่อย่างนั้นใช่ เออผมก็ว่าไม่เอาแม่อวตารเยอะผมไม่รู้ใครเป็นใครบ้างนะ ใช่ฮะ นะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ นะครับบูสตานะครับภูคำนะครับสวัสดีครับ นะครับแม่แก้วตามีอยู่แล้วแม่ฝนมาแล้ว เพราะฉะนั้นเรามานั่งไลฟ์เนี่ยนะครับเอาข้อคิดเอามุมมองนะครับว่าใครผิดใครถูก นะครับพี่เก่งสวัสดีครับนะครับแหม่มแก่ ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเอาหลักความจริงนะครับอยู่กันร่วมกันบนสังคมอ่ะนะครับเราเอาหลักความจริง อะไรนะคนเกลียดมากเลยมีหลายช่อง <laughs> ธรรมดานะครับเขาไม่รู้จักแม่ไง นะครับคนถ้าไม่ได้อยู่ไม่ได้สัมผัสเนี่ยนะครับก็ไม่รู้หรอกว่าแม่ตุ๋ยเป็นคนยังไง <laughs> ไอ้พวกผมมันอยู่มาตั้งแต่ยุคต้นนะครับจนรู้รู้นิสัยกันหมดแล้ว นะครับบางทีโกรธกันกูเงียบแม่งเลยนะครับขี้เกียจไปดัง <laughs> นะครับเขาไม่รู้อ่ะนะครับ นะบางคนก็ว่าแม่ไปปงไปปั่นนู่นนี่ผมบอกโอ้ยนะครับคุณไม่รู้จักเขาดีนะครับ เออ นะครับลุงพลบอกอะไรเนาะนะครับอ่าเหลือเวลาอีกสามสิบนาทีนะครับย้ายมาช่องนะครับช่องใหม่เดี๋ยวผมจะขึ้นช่องต่อไป ครับนั่งคุยได้ทั้งวัน ดูที่ว่าใครจะอะไรยังไง นะครับคุณแม่สุภัตรา ใช่ฮะนะครับมาช่องนี้เลยอ้าวแม่แหม่มแก่มาแล้ว นะครับผู้กำเนิดช่อง มาแล้วแม่คิ้วผมมาแล้ว นะครับคุณแม่สุภัตตามาแล้ว นะครับเดี๋ยวผมลงช่องนู้น เอ้าอะไร นะครับแม่สุภัตตา นะครับแม่ฝนแม่คิ้วมาแล้ว โอเคนะครับพิมพ์คอมเมนต์กันมานะครับ อ่าย้ายช่องเลยฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องนะครับ channel ต่อ ค่าเวลา ฟึบอ่าเรียบร้อย เออช่อง channel ต่อ นะครับเนี่ยดูเดนะครับ ช่องผมไม่มีเลยเห็นปะเขียวตลอดทาง นะครับอันนี้ก็หยาบคายอันนี้ก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายนะครับเขียวตลอดถ้ามันเป็นการนะครับสร้างข้อคิดไม่เป็นไรต้องไปอ่านชุมชนฮะ นะครับเเริ่มแรกมันจะเหลืองครับนะครับเพราะว่านะครับมีคนเนี่ยนะครับรายงานเราก็มาแก้เอา นะครับว่าเราบรรยายนะครับมันมีคำแก้อยู่ นี่ครับผมถึงบอกไงเสียเวลาเปล่าสู้ไม่ได้นะครับมันเสียเวลาคุณ ดูลุงพลผมดีกว่า
นะครับครั้งนี้เพื่อจ้างคนที่เข้ามาช่วยกันเสิร์ฟน้ำ
อืม
นะครับในเย็น วันที่สิบ
อะไร
เพราะว่าลำพังพวกเราเองเนี่ยพวกเรายูทูบ
ไปเลยไปดิอะไรอ่ะ
เนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะไปทำ
อ๋อเจ็บจมูกหามาม้าดิ
ถ้าไปทำเสร็จเราก็จะไม่ได้ภาพอะไรเลย
ขอขอยกหน่อย
รองเท้าก็ไม่ใส่
ป๊าป๊าขอขอยกขึ้นหน่อยได้ไหม
ก็เอาเป็นบุคคลภายนอกที่จะมาช่วยเสิร์ฟน้ำให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาในงาน
อ่าได้ได้ เออยกขึ้นหน่อย
นะครับวันนี้ผมไป
เออ
ติดต่อเรื่องเก้าอี้ที่เป็นงดงามที่ลุงบอก
นะครับยกขึ้นป่ะเออนี่เล่นกล้ามด้วยเป็นไง
หาไม่ได้ ว่าอยากจะได้มาสัก
เดี๋ยวก็หงายท้องเออโอ้ยโอ้ย
ตัวอย่างเงี้ย สามสิบตัวเช่ามา
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไหนครับได้ได้อะไร
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ ไม่มีมีแต่เก้าอี้ธรรมดาผ้าคลุมเนี่ยแหละครับถ้าเอาก็มีแต่ผ้า
โอ้ยเอ้ย อืมเก่งนะเนี่ย
ขาเหล็กอ่ะ
นี่ครับ
เหล็กมันไม่มีเพราะโต๊ะจีนก็หมายเหตุว่าก็จะเอาเก้าอี้พลาสติก
ไม่ต้องมองอันใหญ่โอ้โห
หมดเลยเหรอ ไม่มีสีอื่นนะ
โอ้ยอันใหญ่ยกไม่ได้หรอกลูก
ไม่มี
อืม
ครับคาดว่าไม่มี
อืม
มีแต่ว่ามันจะไม่ไกลอุดร
เออเก่งเว้ย
สิริพรบอกลุงรีบแจกเถอะพูดเยอะจังพูดเรื่องงานครับคุณสิริพร
อะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ ป๊าป๊า
ครับ
มีอะไร
ผมแจกเงินผมแจกเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
แจกไปแล้วไม่เป็นไรครับไป
ครับ คุณสิริพรจะเอาด้วยใช่ไหม นะ
ไปนะครับไปต่อครับ
ครับ
ป๊า ป๊าป๊ามีอะไรอยู่ตรงนี้
อืม อ่าเดี๋ยวเรื่องคน
ส่วนนะ
ไหม
ก็ว่าอะไร
ครับไฟประดับองค์ปู่ที่บอกว่าผมจะพูดอยู่
ป๊าป๊า มีอะไรอยู่ตรงนี้อ่ะ
บ่อยๆว่า
ป๊าป๊า
อะไรอ่ะ
ปีนี้จะยิ่งใหญ่อลังการ
อะไรอยู่ข้างหลังป๊าป๊า
ยิ่งใหญ่อลังการจริงๆนะครับไฟ
โอเคไม่มีอะไร
อะไรอยู่ข้างหลังอะไรอ่ะ
จะมีไฟโคโลกการแสดง
หนอนลูกหนอน
รู้จักไฟโคโลกไหมครับ ส่องส่องที่เวลาคนจะไปแสงแสงขึ้นไป
ย่าบอกโอ้เราก็มันเป็นหมุนแล้วโอ้เนาะ
เออแล้วมันจะมีด้วยแล้วมันมีอยู่แล้วมันมีเราหมุนขึ้นฟ้าแล้วมันมีอยู่แล้ว
ยังไม่ถึง อ๋อ
คือวันที่เก้าไฟตรงนั้นจะติดเรา
ไม่ต้องดราม่าได้กันทุกคน
ติดตั้งวันที่เก้าเพราะว่าจะมาประดับองค์ปู่นะครับรอบองค์ปู่ไฟที่ดับเนี่ยประมาณสักสามสี่สิบดวงนะครับบนรอบองค์ปู่นะไม่เกี่ยวกับการแสดงนะครับ ก็
คนละทีมกับไฟต้น
การแสดง
อะไรอ่ะ
ปาล์ม
ไม่เกี่ยวกับอันนี้
อย่างนี้เหรอ อ๋อ
ที่มาอีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่ง
อีกชุดหนึ่งเช้าวันที่เก้านะครับที่จะมาเริ่มติดตั้ง
มั่วตลอดสายเลย
ครับ
จะโชว์เต็มที่ก็คือวันที่เก้าวันที่สิบ
เออไปไปไป
อันนี้นะครับอยากให้ทุกคน
หามามา
เอฟ ซี ที่อยู่ที่ไหนที่อยู่ใกล้ที่จะมาได้
ป๊าป๊าลองยกถึงเลยที
นะครับมาดู นะครับจะพยายามนะครับทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีที่สุด นะครับเท่าที่จะทำได้
อืมนอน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 มานี่มานี่ไปอย่าเล่นอย่าเล่น
นะครับเราจะประหยัดงบประมาณให้มากที่สุดนะครับอะไรที่ประหยัดได้ก็ประหยัด
ไปแล้วเข้าในบ้านนี่หว่า
นะครับสวยงามที่มองเห็นสวยงามสวยงามนะครับมัน
โอ๊ย
แต่ในบ้านไปแล้วป้าไปแล้ว
ทางความใจ นะครับแต่ว่าถือว่าปีนี้
พอมาล้างเท้าก่อน
ไปล้างเท้าก่อน
นะครับเราทำไป
จะให้เข้าบ้านเออ
นะครับทำเพื่อองค์ปู่นะครับไม่ได้ไว้
ไม่อ่านคอมเมนต์เลยเหรอ ไม่มีใครคอมเมนต์เลยเงียบกริบเลย
ฟังอยู่
ก็ฟังก็ฟัง
อ๋อ
นะครับ
ลองลองดูในคอมเมนต์นี้ว่ามีใ
เอฟซีก็ฟังอยู่
มีเอ่อ
ครแจ้งเรื่องเทียนเรื่องอะไรมาไหมพวกเราน่ะ
แจ้งวันงาน
ดูช่องบรรโอมอยู่ก็ยังไม่มี
สวยมากค่ะป่า
ครับ ใครอ่ะ ใครโอ้ นะก็จะมาตามคุณอิสระอยากได้อะไรก็จะได้ไอ้นั่น
โอ้
นะครับได้หมดนะนะครับที่บอกว่าอยากได้ไอ้นี่ไอ้นี่
ยเจ็บ
ไป
ก็คือได้หมด
โอ้ย
นะครับมีมาให้หมดนะครับ
โอ้ย
ใช่ครับยังสร้างรายได้ไม่ได้ครับช่องนี้
ทุกอย่างมัน มันมันพร้อมหมดแล้วผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับเพราะมันพร้อมหมดแล้ว
นะครับค่าเวลา
พร้อมมาแล้วเหรอ
นะครับที่ พร้อมครับ
มันทุ่มหนึ่งแล้วนะครับมันเกินเวลาแล้วเดี๋ยวลูกก็จะนอนแล้ว
ยังไม่ได้จัดแต่ว่าคือมันมีมาไว้พร้อมแล้วนะครับ เออ นะครับคนมันยังไม่พอพรุ่งนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเราอีกนะคาดว่าเนาะเราไม่ได้จัดใน